นี่ บรรยากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้า มีเมฆเมฆเมฆเยอะมากเลย ตะวันส่องหน้า เราอย่าคอย เราอย่าคอยวาสนานะคะ ไปค่ะ เราไปวิ่งตามฝันกันค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะ มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะทำงานกับฝรั่งสิ่งที่ต้องจำเป็นที่สุด และซื่อสัตย์กับตัวเองและที่ทำงานก็คือเราต้องตรงเวลานะคะเพื่อนๆค่ะตะวันส่องหน้าแล้วเราต้องรีบไปทำงานค่ะวันนี้ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ ข้างนอกหนาวแบบ หนาวค่ะเพื่อนๆค่ะ กว่าจะออกบ้านได้แต่ละทีเราต้องห่อหุ้มร่างกายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ เสื้อหนาๆเวลาเราไปอยู่ข้างนอกนานๆนะคะ ร่างกายเราจะสะสมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ เวลาเราแก่ตัวมานะคะ หนาวมาทีเราจะหนาวเข้ากระดูกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ คนอังกฤษนะคะ เวลาเราจะออกไปข้างนอกเราก็ต้องแบบว่าใส่เสื้อผ้าหนาๆหมวกนี่ก็ต้องจำเป็นนะคะ เพราะว่าหนาวมาเรา หูเราจะชานะคะเพื่อนๆค่ะถุงมือก็ต้องมีนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่สมศรีขับรถไปทำงาน ถ้าเราใส่ถุงมือขับรถนี่เราใส่ ไม่ชินนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาเตรียมตัวไปทำงานเหมือนเดิม มีเตรียมของไปเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสู้กันต่อไปค่ะ เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ขอแต่ว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้ขอให้ดีกว่าวันนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะไปสู้งานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะคุณพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอ จัดแจงกระเป๋า สัมภาระนะคะ ทำงานกับฝรั่งนี่เราต้องตรงเวลานะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองและซื่อสัตย์กับที่ทำงานค่ะ เตรียมตัวค่ะคุณพี่น้องค่ะ พ่อแม่เราไม่มีทุนอะไรให้นะคะ เราไม่มีทุน เป็นพื้นฐานมาเราต้องทำให้มากกว่าคนอื่นค่ะ สู้กัดฟันสู้กันต่อไปค่ะ เราก็เชื่อว่าสักวันต้องเป็นวันของเราค่ะเพื่อนๆค่ะไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะห้องก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งไม่ค่อยสบายนะคะทำได้วันละนิดวันละหน่อยนะคะ แกก็จะนั่งให้กำลังใจเมียนะคะ ก่อนที่ศรีภรรยาจะออกไปทำงาน แกก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดทำงานนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แกมีความสุขที่แกได้ใส่ชุดทำงานนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ขอให้แกได้ใส่ชุดทำงานค่ะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าแกอยู่เฉยๆนะคะ แกกลัวว่าแกจะเป็นอัลไซเมอร์ แกต้องหานั่นหานี่ทำในแต่ละวันนะคะ Yeah, I'm going now. Come on. I'm going. แกก็จะ มายืนส่งศรีภรรยาทุกเช้า แดดแดดดีแต่ว่าหนาวมากเลยนะคะพ่อใหญ่เปิดประตู เปิดประตูให้ฉันหน่อยเร็วเปิดประตู Can you open the door for me, please? นี่ you already open, just open for me to get in, get out. Okay.
What about this? What's
No, I think just leave there, just leave there. ตอนนี้ก็เข้ามานั่งอยู่ในรถแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะไปค่ะ เราไปสู้งานกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ นี่ค่ะ นี่มาคลิปสั้นๆนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานวิ่งสู้ฟัดค่ะ เมียฝรั่งวิ่งสู้ฟัดนะคะ เอาคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปยาวๆตามมาค่ะ วันนี้สะดวกสะดวกแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ